อ๋อแต่ไอ้ตรงนี้ที่เรามาที่ ที่มางานที่ว่าจุดบั้งไฟอ่ะ
เออ
ที่เราวิ่งเข้ามา
ใช่
ไอ้ ไอ้เขื่อนที่ว่านี่ไง เนี่ย เขื่อนศรียันอันเดียวกันเนี่ย
อ่า
เนี่ยเขื่อน น้ำเขื่อนที่เดียวกัน
เจ๊ใหญ่อะไรครับผม อ่า
เอาเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ก็ทำเส้นหมี่กับสอง โอ้ไปแล้ว
นี่ครับ
ก็สั่งเองให้เราได้
อ่า นี่ครับ นี่ครับ
ของพี่เส้นอะไร
จะหมดแล้วของผมของผมบะหมี่ก็ได้ครับ
บะหมี่เหลือง
ครับผม
เดี๋ยวพี่ โปรโมชั่น
ครับ นี่ครับร้านเป็ดที่อร่อยที่สุดสนามชัยนี่เลยฮะแวะมานะอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะครับ แวะมาบรรยากาศดีมากเลยอยู่ริมถนน เต็มเต็มชามเลย ใจรักกันเนาะ
มีช้อนยาว
อืม
ช้อนยาว
น้ำตาลไม่มี
มี
ไม่ได้พี่ธงไม่ได้พี่แตนมันไม่ได้กินตรงนี้นะไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนยังไงนะ ร้านอร่อยเนาะ
วางพื้นนอน